สมเด็จ มหาบุญโญนะ สมเด็จสมอะไรอะไร มา เอาช่างหัวมันจะมาเอามันจะไปไหนเอาเราดูดิ มันเก่งขนาดนั้นหรอ มีผู้ให้อาหารเราเราก็ไม่ให้ เรามาดูเฉย มีผู้ให้แล้วเราก็ไม่ให้ อะไรสำนักอะไรที่ ผู้หญิงอยู่ที่คราวที่เขานิมนต์เราไป อยู่ตรงไหนนะ
เกาะมหามงคลครับผม
ฮะ
เกาะมหามงคลครับ
ก็นั่นที่เราจำไม่ได้มันตั้งอยู่
เลยจากนี้ไป20 กิโลครับผม
ไปทางนู้น
ไปทางขึ้นไปทาง ไทรโยคครับผม
ไซโยก
ครับผมขึ้นไปทางไทรโยคครับผมไปทางไทรโยค
อ๋อมันจำไม่ได้ อ๋อนี่มันเลยมาดูเฉย
ครับผม
ไม่เอาอาหารอะไรมาเพราะทราบว่า ฝรั่งช่วยอยู่เราก็ไม่ให้ละ เรามาดูเฉย เราให้ที่อื่นไป เพราะที่จะให้มันไม่ไหวไม่ไหวนะ พวกน้องงูนี่คงจะมากมายมั้ง
ครับมากเยอะครับผมปีนี้เห็นออกมาแล้ว สองคอกครับผม ปีทุกปีจะประมาณ10กว่าคอกครับผมมาคอกละ4-5ตัว3-4ตัวครับผม 4-5 ตัวครับ
แล้วเวลาวางไข่ไม่มีสัตว์ไป เหยียบย่ำหรือพวกงูพวก
งูไม่มีครับผมมีแต่หมูแหละครับผม
อ๋อ
เขาก็หลบหมูเอาไปวางที่หลบหลบอะครับผม
นั่นแหละ
ครับผม
พวกงูพวกหมูนั่น ที่เป็นอันตรายต่อไข่ แล้วเวลาตอนเช้าเขาก็ลงมากินเนาะ
ครับผมลงมากินครับ
ตอนเช้ามากิน
ลงมากิน ครับ
แล้วตอนไหนบ้างที่เขามา
ตอน5 โมงเย็นนะครับผม 5-6 โมงเย็นมาเย็นอีกรอบครับผม
ตอนเย็นเขาก็มาอยู่
ตอนนี้เขาจะแผ่ออกแววแผ่และแผ่หางอยู่ตอนช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ
แล้วพวกหมูป่าจะมีประมาณเท่าไหร่
ออกเกือบพันแล้วครับผม
โอ้โห แล้วมันหากินอาหารยังไงตั้งเกือบพันน่ะ
ก็ได้กากมันจากโรงแป้งมันครับผมเข้ามาให้2 วันเข้ามาให้ทีครับผม
โอ้กากมันเป็นไงกากมัน
เปลือกติดมันเปลือก
เป็นเปลือกมันนะ
ครับเปลือกกับไส้มันนะครับผม
แล้วมาแล้วมันมากินอ่ะ
มันมากินครับผม
อ๋อ
มันมากินนะครับผม
อาศัยกินอย่างนั้นเหรอ
อาศัยกินอย่างนั้นครับผม
อ๋อ โอ้ ต้องเป็นพันเนาะ
ครับ
แล้วไม่มีคนมารบกวนมาทำลายมันแถวนี้
ไม่มีคนมารบกวนครับผม ก็มีกองพลเก้าเขาจะทำหนังสือ มาขอเอาไปขยายพันธุ์แล้วก็เป็นโครงการของพระราชินี ก็ผมก็บอกว่าเอามาเลยมาเอาไปเลยเอามาปล่อยไปขยายพันธุ์จะเป็นยังไงโครงการพระราชินีก็ให้เลยครับผม เขาผู้พันเขามาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วครับผม
แล้วเขาเอาไปไหนล่ะ
เอาไปขยายพันธุ์เอาไปปล่อยเอาไปเลี้ยงเลยครับผม
เนี่ยไปที่ใดบ้างอ่ะ
พลเก้าเอาไปที่ ออกไปทางแถวทางแถบเข้านะครับออกไปทางแถบอุทัยนะครับป่าแถบอุทัยนะครับผม
อ๋อ
โครงการของทหารกองเกินนะครับผมปลดเกษียณแล้ว เขาก็บอกเขามาปรึกษานะครับเขาบอกเขาจะให้หมูตัวหนึ่งหมูคู่หนึ่งเอาไปเลี้ยง แล้วก็ไอตัวที่เอาไปจากเนี่ยเขาจะไม่ให้ค่าครับผม แล้วก็ไอตัวที่ออกเขาไปเลี้ยงออกก็แล้วแต่เขาครับผม เขาจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์จะไปขยายพันธุ์นะครับผม ของกำแพงแสนขอ70กว่าตัวได้ไป11ตัวครับผม กำแพงแสนของทหารอากาศนะครับผม
เขา เขาจับด้วยวิธีไหนอ่ะ
เขาจับด้วยของเขาเอาทหารมาทั้งเอาทหารมาประมาณ20กว่าคนนะครับผมเอาตะข่ายล้อมเอาครับ
แล้ว แรกก็ขายเหรอ
ไล่เข้าข่ายครับผมแล้วก็เปิดให้เข้ากรงครับ
แล้วนกยูงก็เป็นร้อย
เป็นร้อยครับผม เป็นร้อย
มันกินอาหารกับวัดเลย อ๋อคือ
มันแพร่พันธุ์เร็วครับ
โอ้โหเร็ว
มันที่ แรกมันมาตัวเดียวแหละครับมันมาถูกตี มาให้กับผมเอาอาหารก้นบาตรให้กินอยู่เอากำปั้นใส่หลังมันน่ะได้นะครับ หลังมันบุบมันเดินไม่ได้แด้ พอผมให้กินข้าวก้นบาตรอยู่10กว่าวันแล้วมันก็หายไปพักหนึ่ง หายไปพักหนึ่งหน้านี้นะครับพอไฟไหม้ป่ามา โอ้ยทีนี้มาเป็นฝูงเลยมาประมาณ นับได้ประมาณห้าหกตัวที่ผมเห็นอยู่ตัวเท่าๆกันนะ แล้วพอต่อมาก็พอหน้าฝนก็หายไป พอหน้าไฟป่ามันก็มาอีกครับทีนี้มากันใหญ่เลยพอเราสร้างกำแพงก็ทีนี้ไม่ไปไหนเลยครับผม ก็อยู่ในนี้
มันคือตัวถูกตีนะ
ถูกตีหลังหักแอ่นเลยครับหลังในกำปั้นใส่ได้เลยครับผมไปเอานั่นบอกโอ้โหมันหักขนาดนี้นึกว่ามันจะช้ำในอะไรแหละครับผมไปคำดูเอากำปั้นใส่ไปข้างหลังยุบมากำปั้นยุบแล้วครับผม มันถูกตีเข้ามา
อ๋อ แล้วขึ้นมาไปรับเยี่ยมเยอะไปคงจะบอกเพื่อนฝูงมั้ง
บอกครับผม
เหรอ
ครับผมคงเป็นหนีมันเข้ามาหนีไฟป่าเข้ามาทีนึงก็พาพวกเข้ามาทีนะครับผม
นั่นแหละ
พอหน้าฝนก็หายไปแล้วครับ พอหน้าไฟป่าไหม้ก็เอาเข้ามาที แล้วพอหน้าฝนก็หายไปพอไฟไหม้ป่าก็เอาเข้ามาอีกทีไปไหนแล้ว ม้าป่าเข้ามา
หมาป่านี่สำคัญนะ
ครับผม
ถ้ามาที่ไหนจะ แหลกไปเลยหมาป่า
ครับผม
มันกินสัตว์
ครับผม
หรือว่าเดียวเหมือนเสือหมาป่า
ครับผม
แล้วมันมายังไง
มันมาแล้วมันชาวไอ วัวควายมันรู้ครับผม มันรวมกันหมู ควายส่วนควาย กวางส่วนกวางอะไรต่อกวางแล้วมันบอกกันแล้วมันยืนรวมกันเป็นกลุ่มเลยครับผมก็เห็นผิดสังเกตพอมาสักเดียวเดียว พอเงียบสักเดียวเดียวไอ้เสือข้างในมันคำราม พอคำรามคำรามแล้วก็เสียงกระโจนผมเสียงกระโจนแล้วมันก็หายไปแล้วครับกระโจนเหมือนกับ เหมือนหมาฝรั่งอะครับผมเหมือนหมาฝรั่งแต่มันดำๆอะครับเหมือนหมาฝรั่งแต่หางมันยาวอะครับผมก็ กระโจนไปกระโจนเพราะไอ้เสือข้างเรามันคำรามครับและไอ้พวกนี้มันกระโจนไปประเดี๋ยวเหตุการณ์ปกติครับ พอมันเข้ามาเงียบหมดเลยครับผม
มันกลัวเหรอ
มันเข้าใจว่ามันกลัวครับเพราะมันเข้ามามัน กับผมเข้าใจตามสัญชาตญาณว่ามันเข้ามามันเห็นว่าอาหารสมบูรณ์มันเข้ามา
อืม
ทีนี้สัตว์ในนี้ไม่หนีกลับกลายเป็นรวมตัวกันครับควายรวมส่วนควาย กวางรวมส่วนกวางวัวส่วนวัว ควายคือรวมกันฝุ่นตลบเลยครับแล้วเงียบ
เออ
เงียบกริบเลยเสียงนกก็ไม่มีร้องครับผม
อืม
พอประเดี๋ยวไอ้ข้างในกรงเรามันคำรามอะครับ
เสือเราไม่ได้กินอย่างมั้ง
เสือ ครับผม
เหรอ
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมพอคำรามปั๊บ
ไม่
มันก็เสียงก็มันก็กระโจนไปกระโจนไปแล้วครับผมพอกระโจนไปแล้วก็ทุกอย่างก็ปกติครับผม
เออ เออพวกหมาป่าหมาในเหรอ
ครับผมมันหางมันยาวพอสมควรนะครับตัว มันลายลายสีดำๆอะครับผม
เอ๊ะ ทำไมหมาในมันมีลายวะ
ไม่รู้ผมไม่ทราบครับ
ไม่ใช่เสือเหรอ
มันถ้าเสือก็เป็นเสือดำแหละครับผม
ไม่แน่ถ้าเป็นเสือดำต้องเชื่อ
เสือดำครับผม
ถ้าเป็นหมาหรือเป็นหมาในมันเหมือน
ฮะ
สีมันเหมือนสีอะไรสีกระต่ายอะไรมันเหมือนสีคุกกี้เรา
ครับ
หมาใน
สีออกสีเทาๆเหรอครับผม
เอออย่างนั้นสีกระต่าย
ก็คล้ายๆนะครับเพราะมันเทาๆออกเทาค่อนข้างดำนะครับเทาเทาค่อนข้างดำครับผม
เออ มันตัวมันก็เท่าหมาเนี่ย มันไม่แต่ว่ารวดเร็วอยู่โห ของเรื่องเสือกลัวนะ พวกนี้เสือกลัว จะกลัวมันวิ่งขึ้นต้นไม้อันนี้ขึ้นไม่ได้อย่างนั้นนะ มันกลัวนะเสือ คือมันรวดเร็ว ถ้ามันมีหลายตัวแล้วรู้เสืออยู่ตายเพราะมันเนี่ยมันเร็วเหมือนกันกับเสือ ก็อยู่เพียงว่าเล็บมันไม่เป็นอาวุธได้เท่านั้นเสือมีเล็บเป็นอาวุธ ในป่าผมเจอบ่อยแล้วในป่า
ผิดสังเกตอีตรงที่สัตว์มันรวมมันแยกประเภทเลยนะครับมันไม่รวมกันเหมือนอย่างตอนนี้ครับผม ควายส่วนควายเลยนะครับกวางส่วนกวางวัวส่วนวัวมันรวมกันเป็นฝูงของจัดจำแนกสัตว์เลยนะครับ ก็แปลกอยู่ครับ
นั่นแหละมันรวมหัวกันมันเพื่อต่อสู้นั่นแหละพลังสามัคคีใช่ไหมล่ะ เรื่องความสามัคคีพอรวมพลังแล้วสัตว์เข้ามาไม่ได้นะเสือเข้ามาไม่ได้ เช่นอย่างควายที่เลี้ยงอยู่บนภูเขานะ คือตั้งแต่ก่อน ควายมันมากนะ มีเวลาทำไร่ทำนาแล้ว ที่ไร่ที่นา ลูกควายจะไปกินหญ้าไม่ได้ เขาจะออก เล่นบนภูเขา ที่เจ้าของเขาก็ไปนอนเฝ้ากลางคืนนะ พอกลางคืนนี่ควายมานอนในทับเจ้าของก็นอน อย่างนี้แหละเสือมันมา ทีนี้พวกควายนี่ไม่ว่ากลางคืนกลางวันถ้ากับเสือแล้ว พวกนี้มันรวมหัวกันคึกทันทีเลยมันรวมกันจริงๆนี่เสือเข้ามาไม่ได้นะ ไอ้ลูกมันเข้าอยู่ในพ่อแม่อยู่ข้างตรงกลางแม่อยู่วงนอก มีเจ้าของนะว่าเจ้าของควายก็เล่าให้ฟัง เวลาเสือมาแต่ละครั้งนี่โถ แต่ถ้ายินเสียงคนก็ไป ถ้าไม่ได้ยินเสียงคนก็เดินอ้อมไปอ้อมมามันเข้าไม่ได้ คือพวกนี้มันจ้ออยู่ตลอดแม่มัน ลูกมันอยู่ข้างในหมดแล้วอย่างน้อยก็อยู่คอแม่ อยู่อย่างนั้น ลูกไม่ออกแม่ล้อมไปหมดที่นี่เสือมันก็เดินผ่านแม่มันก็ไม่ถอยมามันก็เอาจริงนั่นเป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละ มันรวมกัน มันรวมหัวกัน พวกควาย รวมกึกเลย เป็นอย่างนั้นในป่า พวกหมาในนี่ มันก็แฝงมากับเสือมันอาศัยกิน เนื้อหมาใน หมาป่าหมาใน นี่เราเจอมันเรื่อยแล้วหมาในหมาป่า แต่มันกลัวมากนะกับคน กลัวจริงกลัวเรียกว่ากลัวแบบว่าป่าเลิกไปเลยกับเรานะกับคน กลัวจริงๆเราเคยเจอมันเจอที่ไรมันก็วิ่งปังที่เดียวพึบเลยไปเลย วิ่งหนีตายไปเลยนะไม่ได้มีท่า กลัว เสือกลัวโอ้หมาป่ากลัวคนมันมีสองชนิดหมาใน <coughs> ชนิดหนึ่งตัวสีแดงเข้มๆนั่น ส่วนมากเป็นเขาเรียกเป็นหมาในโทนตัวเดียว หากินตัวเดียวถ้าเป็นหมาในฝูงนี่มันมีฝูงเนี้ย 4 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัวเป็นฝูง มีตัวนี้ไล่ไปนี่ตัวนั้นวิ่งดักนู่นนะ หมาในฝูงมันช่วยกันดักตัวหนึ่งไล่ไปนี่ไล่ไปนู่นดัก มันดักกัดสัตว์มันเป็นอย่างนั้น มันอยู่ในภูเขาแหละ สัตว์เหล่านี้หากินสัตว์ป่าในภูเขา พอเราอยู่ในภูเขามันก็เจอเรื่อยที่ แต่ไม่เคยเห็น ที่มันมีค่าอะไรๆกับเราไม่เคยเห็นแต่ป่าเลิกไปเลยกลัวมากกลัวคน เจอที่ไรก็จะคุ้งเลยพวกป่าใหญ่เหมือนอย่างพวกเนื้อกลัวเรานั่น หมาป่ากลัวเราก็เหมือนกัน มันไปไหนไปหัวมัน จะไปไหนจะไปยี่ไป เก่งนั่งไป ขึ้นหลังคาดูที่ว่ามันจะสู้แมวได้ไหม ตอนเย็นๆเราทดลองดู หมาในตัว หมาในตัวเดียว สีมัน สีแดงเข้ม ถ้ำมันอยู่ข้างหน้าที่นี่เขาไปมาเขาเดินผ่านมาหน้าถ้ำเป็นด่านเล็กๆที่นี่มันก็มาตอนค่ำๆเดินผ่านหน้าถ้ำ เราเทอะไรลงไปตรงนั้นมันได้กลิ่น แล้วก็เดินกรมอยู่ เราเดินกรมอยู่ฟังเสียง ผิดปกติ เสียงโทซาโทซาโทซาป่าอ้าวมันเสียงอะไร คือเราเทลงไปมันได้กลิ่น มันตื่นทีนี้เรามองไปเห็นมันกำลังอย่างนี้ จมูกมันนะเอาจมูกมันคือมันสืบหากลิ่นมาจากทางไหนทางไหนถ้าสมมติว่ากลิ่นมันนี่มันไปทางนี้พวกนี้มันฉลาด เราลองลงไป เราเห็น มันวิ่งออกจากด่านนี้แล้วล่ะวิ่งออกไปข้างนอกแล้ว มันวิ่งอย่างแรงมันตื่นกลิ่นนี้ เราก็เลย โงกคอลงไปดูเห็นมันกำลังนั่นแล้วมันเอาจมูกทำอย่างนี้เราดูโอ้นี่มัน หมาไหนนี่เราเลยหยิบ เอาก้อนหินมาไว้แต่ยังไม่ทำไมละ เราจะทดลองเป็นหลายขั้นมากันเถอะ แล้วพอเห็นมันกำลังจมูก เราลองดูดปากกีบเท่านั้นนะก็มันหาเรื่องอยู่แล้วนี่ พอดูดปากกีบปึ๋งเดียวโบยเปิดเลยทีเดียว มันรู้ว่าคนอยู่ข้างบนเพราะมันระวังอันนี้เองละ พอเราดูดปากจี๊บเท่านั้นอ่ะโอ้ยวิ่งลงไปใหญ่เลย มันกลัวมาก หมาในฝูงนี่มันก็มากลัวเหมือนกันหมดอ่ะไม่มีตัวไหนกล้ามาคน วิ่งป่าเลือดหมดเลย มีอยู่ทั่วไปในป่าในเขา อาศัยพวกเก้งพวกกวาง ท่านอาจารย์ชอบท่านยังเล่าให้ฟังนะ ท่านพักอยู่ในป่า ในป่า มันมีต้นไม้ต้นหนึ่ง อยู่ข้างๆนี้ท่านว่า ท่านกำลังนั่งฉันอาหารอยู่ท่านว่า บิณฑบาตมาอยู่ในป่าในเขา ท่านก็นั่ง อยู่ แต่ไม่ทราบว่า ท่านมีแคร่หรือไม่มีแต่ท่านนั่งอยู่นั่นสบายอยู่ อันนี้ฟังเสียงแวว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 มันเห่า หมาในเห่า คือมันไล่เสือมา เสือหนีหมาในมาวิ่งมาวิ่งมันเสียงหมาในมันแวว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 มันมีหมาในสองตัว ไล่เสือมาเสือเป็นเสือดาว เฮ้ยมาปึ้งปึ้งปึ้งก็มาอย่างนี้มันก็หนีตายนี่คนก็นั่งไถนามันก็โดดมาก็โดดขึ้นต้นไม้นี่หมาในก็มา
มีสัน
วิ่งกำลังวิ่งมานี่พอมาถึงนี่สูไล่กันมาทำไมหมาในก็เปิดเลยเสือก็โดดแต่นี่ก็เสือก็ไปหมาในก็ไป สูไล่กันมาอะไรนี่ว่างั้นพอมันเห็นคนนั้นเสือก็โดดลงหมาในก็วิ่งเลยไปใหญ่เลย มันกลัวทั้งสอง อยู่ในป่า นี่ ชะนี
ครับผม
มีเวลามันกินแล้วมันไปอยู่ในแถวนี้หรือในป่า
เนี่ยแถวนี้ครับผม
อ๋อแล้วคนก็ไม่มายุ่งมันเลยนะ
ครับผม
ก็ประกาศห้ามแล้วไม่ใช่หรือ
ครับผม
ให้อะไร
ไม่ใช่จริงๆจะมี
แล้วมีคนมาเที่ยวบ่อยๆแล้วแถวนี้นะ
ครับผม
เพราะมันมีสัตว์เสือนะ คนก็มาเที่ยวบ่อยแล้ววัวมีมากเท่าไหร่
วัว ตอนนี้ทั้งวัวทั้งควายทั้งหมด57ตัวครับผม
50 กว่า เยอะนะ
จัดให้เขาให้ตชดเขาแจกชาวบ้านไป26คู่ครับผม
โอ้
แจกเข้าไปข้างบนครับ
อืมอืม อ๋อ
ที่วัดข้างในที่กับผมเข้าไปมีอยู่ในติดทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับผม มีหมู่บ้านก็แจกให้เขาไป
อืม
26คู่ครับ
นี่จากนี้ไป ทางพระภูมิมันกี่กิโลได้
อ่า99ครับผม 98กิโลครับผม
โอ้ไกลอยู่นะ ผมเคยไป ทองผาภูมิ แต่มันจำกิโลไม่ได้นะแต่ก่อนมันทางแคบ รถไป ไม่ธรรมดาธรรมดา ไปทองผาภูมิ ขึ้นอะไรเขาเรียกอะไร เขื่อนอะไรเขาแหลมหรืออะไร เขื่อนเขาแหลมหรืออะไร
เคยเข้าแรมครับผม
เราขึ้นไปดูเขื่อน เดินไปเที่ยวดูโอ้ยเขื่อนใหญ่นี่นะ เขื่อนเขาแหลม จากนั้นมาก็ไม่ได้ไปอยู่เลยแล้วก็ลำบากที่จะไปจะมา มันไม่ค่อยไปแล้วนะทุกวัน ตชด.มีประจำอยู่นี่ หลายคนไหม
ครับ มีอยู่สองคนครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผม
แต่
เป็นจ่า
วัดเรามี
ครับผม
ประจำอยู่เลย ที่ประจำไม่ต่ำกว่า 3-4 คนนะวัดเรานะ
ครับ ครับ
แต่มันผัดกันมาเรื่อยเปลี่ยนกันเรื่อย สำหรับวัดเราไม่ขาดเลย อยู่ข้างนอกก็มีอยู่ข้างในก็มีตชด.มีประจำมานานแล้ว อย่างมานี่เขาก็มาด้วยเห็นไหม
ครับผม
ผมไม่ได้บอกนะเขาก็มาของเขาตชด.มันมีรถคันหนึ่งรถตชด.มา ถึงที่นี่ประมาณ 11 โมงเที่ยง ได้โอ้นี่มันได้ตั้งเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ครับ
11 โมง 8 นาที เรียกว่ายังขาด2 ชั่วโมงอยู่3 นาทีจะมาถึงเนี่ย มา 11 โมง 8 นาทีแล้วออกจากโน่น 9 โมง 11 นาที มาถึงที่นี่ 11 โมง 8 นาที ยังอีก3 นาทีก็เป็น2 ชั่วโมง ออกจากนี้เราก็กลับเลยก็ได้เรามาดูเสือเฉย
ครับผม
คราวนี้เขาเป็นเสือใหญ่แล้วเขาเฉยเขาไม่เล่นอะไรกับเราแล้วนี่แต่ท่าใหญ่
ครับผม
เสียวท่านจังมีแต่ท่าใหญ่ๆนั้น มานี่เฉยแต่ก่อนมาโอ้ยมาเล่นกับเรา มาคราวนี้เฉย มันใหญ่แล้ว มันเป็นผู้ใหญ่แล้วว่างั้นจะมีแต่อ้อแอแออย่างนี้
ครับผม กินหมดครับผม
นั่นแหละ กับหมูนี่โว้ยมีไม่ได้เลยงู
ครับ
มีเท่าไหร่เป็นหมดเลย อย่างวัดนาคำน้อยก็เหมือนกันแต่ก่อนโถ ทั้งงูเหลือมงูจงอางเต็มหมดในป่าตัวเท่าขาเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยว่า มีเท่าไหร่หมด หมูกินหมด วัดนายุงงูชุมแต่ก่อนเวลานี้หมด
หมูกินจริง
มีแต่หมูพวกปลาพวกหนูพวกลิง มีเยอะ ส่วนงูไม่มีเหลือมา ตะวันตาเราไม่ให้มี จับหมดเลยเพราะคน มากต่อมากดูก่อน อยู่ในวัดนั้นโอ้ยที่ไหนจะไปชุมยิ่งกว่าวัดป่าบ้านตาดเรื่องงูนะ งูจงอางนี่ไม่ทราบกี่ตัว มันเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในวัดนี่ กับพระนี่ไม่สนใจกันเลย วันหนึ่งวันหนึ่งงูกับพระนี่เจอกันวันละกี่หนไม่รู้ ก็เพราะพระก็อยู่ในวั งูเขาก็ออกไปไหนก็เจอแต่พระนี่พระก็เราสั่งไว้เลยไม่ใช่สอนนะสั่งไว้เลย ห้ามไม่หยอกเล่น ขว้างปาอะไรห้ามเด็ดขาด เวลาไปเจอเขาก็เดินผ่านไปเสียเดินผ่านไปเสีย เขาจะไม่มีอะไรกับเราถ้าไปขว้างไปปาหยอกเล่นเขาเขาจะไม่ถือว่าเราหยอกเล่น ว่าจริงจังกับเขาเขาหลังก็ตั้งท่าก่อนนั่น แล้วกัดเลยล่ะ เพราะนั้นจึงสั่งพระไว้หมดเลย นี่เวลาไปที่ไหนเจอแต่พระ งู นี่เวลาเจอกันทั้งวันทั้งคืนก็มันก็เลยเชื่องเลยกลายเป็นสัตว์บ้านไปหมดนะ งูจงอางนี่โอ้ยไม่มีนะการแสดงฤทธิ์ไม่มีงูจงอางเป็นสัตว์บ้านจริงๆเลย ป้วนเปี้ยนเปี้ยนมาหาเราเฉยนะ คิดดูที่โรงน้ำร้อนนั่นพระท่านนั่งมานั่งฉันน้ำร้อนเขาเข้ามาสบายเลย เขามาเฉยเลยมึงมาอะไรอะไรขี้ดื้อเฉยไปเลย อย่างนั้นคือเราไม่เล่นอะไรกับเขาเขาก็ไม่มีอะไรกับเรา แต่สำหรับ พวก สามเหลี่ยมพวก อันนี้ผม ไม่ค่อยรู้นิสัยเขา เหมือนจงอาง จงอางนี่ไม่มีไม่แสดงฤทธิ์เลย ไปเหยียบหัวมันไปมันก็ไม่มีอะไรกับเรานะจงอางนะ แต่งูอื่นผมไม่ค่อยได้เห็น เวลานี้ไปปล่อยหมดในวัดไม่ให้มีเพราะคนจุ่นจ้านจุ่นจ้านไม่ว่ากลางวันกลางคืน มันเป็นอันตรายได้ไม่สงสัยละเพราะเขาเห็นแล้วเขาก็จะตื่นตาตื่นใจใช่ไหมล่ะมันไปหยอกเล่นมันที่นี่เวลามันทีหลังมันไปเห็นคนแล้วมันถือเป็นข้าศึกแล้วจ่อฉกปั๊บเลยเนี่ยตาย ถึงไม่เอาวะปล่อยหมดเลยงูอะไรอะไรจับปล่อยหมดทั้งวัดในวัดไม่มีงู ปล่อยหมดเลย มีต้นโพ ดี นะผมมีอยู่เท่านั้นนะผมไม่ละพากันกราบซะผมจะไปแล้วไม่มีอะไรละ กลับเลย มีพระร่วมกันกี่องค์
ตอนนี้มีอยู่8 รูปครับ
เอากราบละไม่มีอะไร วันนี้ไม่อะไรนะเพราะทราบว่ามีผู้ชั่วไป ผมออกนี่ผมก็ไปเลย เดี๋ยวนั่น
เปิด